ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางรัฐบาลไทยวันนี้เจให้เด่นที่ เก้า ฟันที่ เก้า นะคะ ชุดสองตัว เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์ห้า เก้าสี่ เก้าสาม แล้วก็เน้นอัดที่ ศูนย์หก ค่ะ ชุดสามตัวหนึ่งหาง เก้าหกแปด แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ